เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำ หมูหวานกัน ตอนนี้ใช้ขากล้องรุ่น คิว สิบแปด โอเค ไป เดี๋ยวเราจะเริ่ม ทำหมูหวาน เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันลงไป วันนี้เราได้กระทะใหม่ด้วย เราจะใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ หอมฝอยของเราลงไป ไม่เอาเกรียมนะ รู้ป่ะ เอาแค่ฉับ เนี่ยเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มฉับ ใส่ตรงกลางเลย ใส่หมดเลย เราก็จะผัดหมูให้หมูตัวตึงก่อนนะคะ ตอนนี้ยังไม่ปักยังไม่ปรุงนะคะ เดี๋ยวเราก็หมูตึงแล้วนะคะ นี่ เราผัดจนหมูตึงแล้วนะ เดี๋ยวเราจะปรุง เริ่มจาก อุ้ย ใส่ซีอิ๊วลงไป ใส่ซีอิ๊วไป สี่ช้อน เสร็จแล้วก็ใส่ซอส ฝาเขียว สี่ช้อน หมูเยอะอยู่ อ่ะ ใส่ไป น้ำมันหอย ใส่น้ำมันหอยไปสี่ช้อนอ่ะใส่ไปก่อนสี่ช้อน แล้วเดี๋ยวถ้าไม่ได้รสชาติปรุงอีกทีหนึ่ง อ่าน้ำมันหอยสี่ช้อนลงไป ซีอิ๊วดำ น่าจะสี่ช้อนไปก่อน เดี๋ยวมันจะได้ดำๆเนาะ เราเราใส่อย่างละสี่ช้อนไปก่อนนะจ๊ะหมูเด้งๆ ซีอิ๊วดำ แล้วเราก็จะคนให้เขาเข้ากันก่อน ว่ามันสีมันพอไหมพอดำไหม เราจะคนให้เขาเข้ากันโอเค ตอนนี้เราก็ ใส่ซีอิ๊วเครื่องปรุงอะไรพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่น้ำ ใส่น้ำลงไปให้ท่วมตัวหมู ไม่เราจะตุ๋นไฟอ่อนจ้าเจ๊
เดือดก่อนอย่า
ไม่ตุ๋นไฟอ่อนใช่ก็บอกใช้ไฟอ่อนยาว น้ำท่วมหมูพอแล้ว อ่ะใช้ไฟอ่อน เพราะเราจะตุ๋นหมู โอเคแล้วเดี๋ยวเราเอาฝามาปิด เราก็จะปิดฝา เพื่อให้มัน นิ่มเร็วขึ้น นี่นะคะเราใช้ หม้อกระทะยี่ห้อนี้นะคะนี่ยี่ห้อนี้เลย เออเขาจะเป็นด้ามไม้ไม่ร้อนมือแล้วตรงนี้ก็จะเป็นด้ามไม้เอออันนี้ไซส์สามสิบสองไซส์ใหญ่สุด ซื้อปุ๊บเขาก็จะมีเตาหลิวสีฟ้าเมื่อกี้ให้ด้วยนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะเริ่มเดือดแล้วเริ่มเดือดแล้วเดี๋ยวรอให้น้ำมันแห้งนะคือหวดกว่านี้แล้วเดี๋ยวเรา มาดูรสชาติแล้วก็ดูว่าจะ เติม เนื้อเอ้ยไม่ใช่มาชิมเนื้อว่ามันเปื่อยหรือยังแล้วจะได้เติมมะนาวเอ้ยไม่ใช่เติมมะนาวเติมน้ำตาล <laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวต้องรอให้มันแห้งกว่านี้อีกนะคะ อ่ะมันหวดแล้วเดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปนะคะ แล้วเดี๋ยวก็คนให้น้ำตาลละลายนะจ๊ะ โอเค นี่นะจ๊ะดูดูความเดือดหวดหวดนี่อันนี้ก็คือตอนนี้เราปรุงรสเรียบร้อยแล้ว
พร้อมกิน
แล้วก็พร้อมกินแต่ว่าตอนนี้ก็คือจะให้มันหวดเพิ่มขึ้นแล้วเดี๋ยวเราก็ตักเสิร์ฟได้เลยนี่เดี๋ยวไปดูวิธีตั้งแต่ต้นจนจบนะไม่ยากแค่ใช้เวลาโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย